ว
ว่าไงโบ
มีน้องคนนึงอะทักมาถามว่ามีรถอะทรงแบบสไตล์สปอร์ตสปอร์ตข้างในดูหรูๆบ้างไหมอะ
มีนี่นี่อยู่ที่มือนี่เลย นี่ดูสปอยเลอร์อันนี้ทำมาแล้วนะ แล้วก็มีครีบฉลามให้ แล้วดูไฟท้ายดิ แบบทรงสปอร์ต แอล อี ดี ด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ยบอกเลยข้างในนี่โคตรหรูอ่ะ เหมือนพวกรถแบบรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เลย ดูดิ เป็นเบาะสีดำตัดกับสีแดงอ่ะ โคตรเท่บอกเลยแล้วมีแอร์ด้านหลังสองตัว คือแบบไปต่างจังหวัดอ่ะ มีผู้หญิงไปเยอะๆอ่ะกิ๊กเยอะๆนี่นั่งสบายมากข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวดูภายหน้ารถกัน คอนโซลก็เท่มาก ตัวนี้เป็นแบบว่าเกียร์แบบจอยสติ๊กด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แล้วมีโหมดแบบว่า super sport คือแบบว่าเหยียบติดเท้าแน่ฝันใจวัยรุ่นนี่ชอบเลย แล้วระบบคำสั่งเสียง iSmart อีกตัวนี้ บอกเลยครบครันแน่นอนเบาะไฟฟ้าสองคู่ แล้วบอกเลยคันนี้นะจัดโปรเดือนสิบอยู่นะ ออกรถอ่ะบอกเลยขับฟรี เก้าสิบ วัน ออกรถแค่ศูนย์บาท แล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่ง แล้วตอนนี้ช่วยผ่อน สอง ปีด้วยนะ ฟรีดอกเบี้ยหนึ่งปีเต็มๆถ้าใครอยากได้นะคันนี้นะ มาดูรถได้มาลองขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์หรืออยากติดต่อผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้